เข้าแล้วโอ้แซกตีติ วันนี้ที่ใส่แว่นมาไม่ใช่เพราะอะไรนะครับผมวันนี้ผมจะมาร้องเพลงของไบดอลของออฟเต็ดฟัต นะครับ ไม่ใช่ แน่เพราะมาริโอก็พูดไป ก็สวัสดีพี่ FC ทุกๆคนด้วยนะครับอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งรอบนะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ1,400,000ใช่ไหม
ใช่ครับผมเดินทางสู่ 1,400,000
ก็เมื่อกี้แม่ผมก็โทรมา
ครับผม
ว่า แม่โอนเงินไปแล้วนะ นี่ทำบุญทำบุญทำบุญ
โอนเงินทำบุญโอ้สุดยอดมาก
ครอบครัวผมก็ร่วมทำบุญด้วยนะครับ
ครับผม
150ครับตอนนี้ข้าวยากหมากแพง
โอ
ให้รู้พ่อก็โทรบอกว่าพ่อก็ร่วมทำบุญไปแล้วแต่ไม่ได้ถามว่าเท่าไหร่
้ 150ปุ๊บพรุ่งนี้ออกหวย
อนุโมทนาบุญกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยก็แล้วกันนะครับผม ครอบครัวสีแววก็ได้ร่วมทำบุญด้วยนะครับก็มา
ครับผม
เพียงหยังนี่มันแมนนี่ติ คือ นี่จันนวลพอง มองแล้วคิดถึงแต่เธอ เดี๋ยว เสียงโลโซ่มันจี
เอ้า
เจ้าขึ้นเมื่อกี้ผักกะล่ำมาโดนเดี๋ยว อ๋อ กดเกินหัวก่อนเกินไปปั๊บหูข่อยไปหาล่ำบัดนี่ บัดขึ้นเพียงนี้ร้องผิด โอเคครับหนึ่งผลงานเพลงจากพี่เสกโลโจครับ
โลอะไรนะ
คือ โลโจ คืนจันทร์
พัดพาความคิดถึงครับ ให้ดวงจันทร์เป็นตัวแทนแห่งความคิดถึงพัดผ่านทางสายลมให้ทุกคนครับ
คืนนี้ฉันนวลผ่อง มองแล้วคิดถึงแต่เธอ ตัวฉันยืนมองมือ ถามว่าเธออยู่ที่ใด วอนสายลมแผ่วๆให้ช่วยพัดพาใจไป บอกกับเธอ ว่าคิดถึง ฉันจะรู้หรือเปล่า ว่าฉันเหงาเกินกว่าใคร วันที่เธอลาไกล บอกไปแล้วจะกลับมาคืนนี้ฉันรอเธออยู่อยากบอกให้รู้คำเดียวว่า จะรอจนกว่า ค่ำคืนนี้ไม่มีจางรั กรักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากมีเพียงสองเรา อยู่กับจันเหมือนเคยอยากฟังซ้ำคำที่เธอเอ่ย บอกว่ารักเหมือนเคยอยู่ในอ้อมแขน ผลงานเพลงคืนจันทร์จากพี่เสกโลโซครับคุณร้องได้ใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวคุณร้องฮุกนะ
ดวงจันทร์คือสัญลักษณ์แห่งความโชคดี ตราบใดที่ ผมอยากจะมอบความโชคดีให้กับทุกคนเพียงแค่คุณมองดวงจันทร์
ฉันจะรู้หรือเปล่า ว่าฉันเหงาเกินกว่าใคร วันที่เธอลาไกล บอกไปแล้วจะกลับมา คืนนี้ฉันรอเธออยู่อยากบอกให้รู้คำเดียวว่า จะรอจนกว่า ค่ำคืนนี้ไม่มีเธอ
รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากมีเพียงสองเรา อยู่กับฉันเหมือนเคยอยากฟังซ้ำคำที่เธอเอื้อนเอ่ย บอกว่ารักเหมือนเคย อยู่ในอ้อมแขน
รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากมีเพียงสองเรา อยู่กับฉันเหมือนเคยอยากฟังซ้ำคำที่เธอ เอ่ย บอกว่ารักเหมือนเคยอยู่ในอ้อมแขน
ฉัน
หนึ่งผลงานเพลงครับฝากให้พี่ๆน้องๆด้วยกันแล้วกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางแพทย์ทุกๆคนเลยกันแล้วกันนะครับและก็พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ
ครับผม
ขอเสียงปรบไม้ปรบมือครับผมกดหัวใจรัวๆมาครับกดไลค์กดแชร์กดหัวใจรัวๆมาครับผม ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักดนตรีทุกคนเลยหนึ่งผลงานเพลงครับ ไม่ลองเพลงแล้วเพื่อนกันซะเนาะ สมสารสมสาร สมสาร
ว่าจะยอง
สมสารครับผมจากพี่เสกโลโซ เกิดมาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ หลับฝันแล้วเมื่อภาพเธอคอยหลอนทุกคืน หลับลงคลาใดอยากนอนไม่ยอมตื่น เร็วเร็วเร็ว ก็ทุกคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันลมลงโอ้ ก็หลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจ เต้นรัว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ ว่าไงมา
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ
รักเธอ
เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้ม
ส่งยิ้มหน่อยส่งยิ้มมาสิ
มา เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร
ใจสักคน สงสารครับไม่เคยร้องที่ไหนครับร้องที่นี่ที่แรกครับผม อย่าใส่หัวสิ โซโล่มาโซโล่มา ช่วยกันมา อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา โอ้โหได้ไหมในช่วงเวลาที่ต้องการใคร หากเธอมีใจก็บอกกันสักหน่อยลองไป
หากเธอมีใจก็บอกกันสักหน่อย เย้เย้ อย่าให้ฉันคอยเธออย่างนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ย ก็เธอนานนานมันสงสารรู้ไหมเอ่ย
ให้คอย
ยิ่งเธอทำเฉยฉันเองจะบ้าตาย มามามาไปไปมา
อยากเดินเข้าไปบอกว่าน่ารักจัง
อุ้ยน่ารักจังเลย
เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้ม
ส่งยิ้มมาสิ
มา มันดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา
ว้าว
ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร
การใคร
ใจสักคน
โอ้ชอบมากเลยจังหวะนี้เฮ้ย โอ้โห สุดๆครับพี่น้องครับผู้ใดปรบไม้ปรบมือคอยรับคอยด้วยด้วยพี่น้อง
เย้
เย้
ก่อนที่เราจะรับสายโฟนอินเดี๋ยวเรามา
เฮ้ หาเนื้อเพลงก่อนหาเพลงก่อนแล้วกัน
บอกยอดก่อนยอดบริจาคตัวนี้ขยับขึ้นแล้วโอ้โหครับ
โอเคโอ้โห อนุโมทนาบุญครับพี่น้อง
ใช่ครับผมยอด
ยอดล่าสุดตอนนี้
ปาไป 1,691,815 บาทครับเย
โอ้โห ป้รบไม้ปรบมือครับ ดันไปครับดันไปให้ถึงดันไปให้ถึง ถ้าวันนี้ขอให้ถึง10 ล้านครับ <laughs> อันนี้เราจะเอาไปซื้อชุด PPE
PPE ใช่ครับผมนี่
นี่ PPE
คือ
เกือบ PPE
PPE คือ ไม่ใช่ คือเป็นชุดนี่ชุดแบบนี้
ครับนี่เป็นชุดนี่เป็นชุดเป็นชุด
นี่ ใช่ครับที่บุคลากรทางการแพทย์
ใช่ครับ
ต้องการเป็นอย่างมากเลยนะครับตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับวันนี้ก็
ใช่
บ้านสิงห์มิวสิกก็บ้านสิงห์มิวสิกร่วมกับครอบครัวบ้านสิงห์แล้วก็พี่ๆ
ครับ
FC ทุกคนนะครับ
ครับผม
ก็ช่วยร่วมบริจาคมานะครับเพื่อ เป็นกำลังเพื่อส่งเป็นกำลังแรงใจนะครับให้ทุกคนผ่านเรื่องร้ายๆผ่านโรคนี้ไปได้ด้วยกันครับผม
ครับผม ครับ <laughs> รับสายหน่อยสิ
ใช่ วันนี้เรามารับอ๋อวันนี้เหรอตอนนี้เรามารับสายโฟนอินกันดีกว่าครับ08